สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ไม่รอดแน่ ฝ่ายค้านเขย่าขวัญประยุทธ์ ใส่ไม่ยั้ง ศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนจุดไฟสิงหาคม เปิดฉากนำร่องเป็นเวทีแรกไปแล้ว สำหรับการจัดกิจกรรมทางการเมืองนอกรัฐสภา ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อเขย่าขวัญการเมือง เปิดเวทีทะลวงไส้รัฐบาลบิ๊กตู่ในช่วงปิดสภา โดยจัดแมตช์แรกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต กิจกรรมดังกล่าว ฝ่ายค้านใช้ชื่อแคมเปญว่า โครงการผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพบประชาชน ฝ่ายค้านรับฟังปัญหาทั่วไทยเพื่อประชาชน โดยมีหัวหน้าพรรคแกนนำ รวมถึง สส พรรคร่วมฝ่ายค้าน ร่วมทำกิจกรรมแบบคึกคัก เร้าใจเนื้อหาหลักๆที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาเปิดเวทีถล่มรัฐบาลบิ๊กตู่แบบซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งชนิดใส่ไม่ยั้งยิงถล่มจนพรุนกลางเวทีพบว่าก็เรื่องเดิมๆที่ฝ่ายค้านทั้งให้สัมภาษณ์และเคยพูดมาแล้วตอนศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปีที่แล้วรวมถึงตอนฝ่ายค้านเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือไล่ถล่มว่ารัฐบาลบริหารประเทศผิดพลาดล้มเหลวทำให้ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมยากของแพงทั้งแผ่นดินชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้าน้ำมันแพงหมูแพงพ่วงกระหน่ำด้วยเรื่องปัญหาโควิดหนี้สาธารณะปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมรวยกระจุกจนกระจายแล้วก็ฉายหนังซ้ำเดิมๆเรื่องปัญหาในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้น เรียกว่าแค่อ้าปากก็รู้แล้วว่าฝ่ายค้านจะพูดอะไรบ้างเขียนสคริปต์รอไว้ได้เลยจากนั้นฝ่ายค้านก็พากันตอดหมุดปิดฝาโลงไปว่าหมดเวลานายกประยุทธ์สิงหาคมนี้ไม่รอดแน่โดยยกเหตุผลเรื่องพลเอกประยุทธ์จะต้องเผชิญกับปมปัญหาข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญในเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกที่ห้ามอยู่ในตำแหน่งเกินแปดปีที่ฝ่ายค้านย้ำว่าภายในไม่เกินสิงหาคมปีนี้จะยื่นคำร้องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่ฝ่ายค้านบอกว่าก่อนหน้านั้นพลเอกประยุทธ์จะต้องเจอศึกหนักการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่พลเอกประยุทธ์จะต้องเจอปัญหาเรื่องเสียงโหวตในสภาแต่หากพลเอกประยุทธ์รอดศึกซักฟอกไปได้แล้วไปช่วงเดือนสิงหาคมถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อได้ฝ่ายค้านบอกเท่ากับว่าศาลรัฐธรรมนูญจุดระเบิดเวลาการเมืองไทย อย่างในช่วงเสวนาในหัวข้อหมดเวลานายกก่อนประเทศหมดเวลาที่แกนนำฝ่ายค้านพากันขึ้นเวทีเรียงหน้าสับรัฐบาลประยุทธ์พบว่าแกนนำฝ่ายค้านไล่เรียงประเด็นถล่มรัฐบาลแบบหนักหน่วงเช่นพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุกลางเวทีตอนหนึ่งว่าระเบิดเวลาที่มีชนวนมากมายที่คอยจุดระเบิดนี้หนึ่งในนั้นคือวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์อยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ท่านกำลังจุดชนวนระเบิดเวลาขอฝากให้ประชาชนออกมาแสดงพลังให้เห็นว่าหมดเวลาแล้วของพลเอกประยุทธ์สอดรับกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติที่เน้นเรื่องวาระแปดปีพลเอกประยุทธ์เช่นกันโดยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จะหมดเวลาไม่เกิน ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่อาจจะมีการฝืนอาจตีความให้อยู่ได้ส่วนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดประเด็นนี้เช่นกันโดยระบุว่าจะให้ประชาชนทวงคืนอำนาจจากนายกรัฐมนตรีที่จะครบวาระแปดปี ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกจะอยู่เกินแปดปีไม่ได้ ขณะที่ชูศักดิ์สิรินินประธานที่ปรึกษาด้านกฎหมายพรรคเพื่อไทยกล่าวสำทับการเมืองไว้บนเวทีเดียวกันว่าการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นหลังเปิดสภาจะเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายของสภาโดยพรรคใดที่สนับสนุนนายกคนนี้อาจสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อความสง่างามก่อนถึงเดือนสิงหาคมพลเอกประยุทธ์ควรลาออกก่อนจุดหนึ่งที่เห็นชัดคือฝ่ายค้านเริ่มเทน้ำหนักมาพูดเรื่องวาระแปดปีพลเอกประยุทธ์มากขึ้นวิเคราะห์ได้ว่าอาจเพราะฝ่ายค้านเองเริ่มมองว่าพลเอกประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลคงคุมเสียงโหวตสสในสภาช่วงศึกซักฟอกได้จนทำให้พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ในตำแหน่งต่อเพราะได้เสียงโหวตไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งช่วงหลังจะพบว่าพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มจับมือกันเหนียวแน่นมากขึ้นเพื่อประคับประคองรัฐนาวาประยุทธ์ชุดนี้ให้ไปตลอดรอดฝั่งอย่างน้อยให้ผ่านพ้นการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนเพราะพรรคร่วมรัฐบาลต่างก็อยากเป็นรัฐบาลให้นานที่สุดอยู่แล้วขณะที่ในส่วนพรรคร่วมรัฐบาลขนาดเล็กที่มีสส หนึ่งถึงหก เสียงที่ไม่ได้โควต้ารัฐมนตรีและไม่มีภาพว่าเป็นเครือข่ายใกล้ชิดกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเช่นพรรคชาติพัฒนาโดยการนำของสุวัจน์ ลิปตพัลลภพรรคพลังท้องถิ่นไทยของชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนพรรคเศรษฐกิจใหม่พรรคเดิมของมิ่งขวัญแสงสุวรรณและพรรคที่มีสสหนึ่งเสียงอย่างพรรคพลังธรรมใหม่ของนายแพทย์ระวีมาชมาดลพรรคเหล่านี้ยังชัดเจนว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของพลเอกประยุทธ์สร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันของพรรคร่วมรัฐบาลทำให้ฝ่ายค้านอาจมองว่าสุดท้ายรัฐบาลอาจรวมเสียงจนผ่านศึกซักฟอกได้โดยเฉพาะถ้ามีการปลดล็อกเงื่อนไขต่างๆที่เป็นปัญหาการเมืองขณะนี้ออกไปด้วยเช่นพลเอกประยุทธ์อาจปรับครม.ในช่วงก่อนศึกซักฟอกโดยดึงพรรคเศรษฐกิจไทยที่เป็นพรรคเครือข่ายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้าร่วมรัฐบาลและให้โควต้ารัฐมนตรีสองตำแหน่งกับคนของเศรษฐกิจไทยโดยไม่มีชื่อธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีที่ก็อาจทำให้สสพรรคเศรษฐกิจไทยพร้อมโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์และอยู่กับรัฐบาลเลยทำให้ฝ่ายค้านอาจมองข้ามช็อตไปแล้วว่ามีโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะฝ่าด่านศึกซักฟอกได้เลยต้องเริ่มสร้างกระแสพลเอกประยุทธ์จะไม่รอดในเรื่องวาระแปดปีนายกโดยโหมกระแสดักทางศาลรัฐธรรมนูญไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อเป็นหัวเชื้อก่อนจุดไฟตอนเดือนสิงหาคม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ